สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ เอ่อ ส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของชาวธาตุดินกันนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ลองขอมาก่อนหนึ่งใบค่ะ สองเหรียญนะคะ อ่า แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยกันเองค่ะ ก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดังนั้นนิสัยก็จะคล้ายๆกันเนาะ เออ ก็อาจจะเป็นคนที่เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ เอ่อ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกรู้ตัวช้าก็ได้นะคะ เอ่อ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ สามสี่ วันก่อน เขาก็อาจจะเพิ่งรู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอ่อ เพิ่งรู้ตัวว่าคุณรู้สึกอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ เอ่อ มาดูกันต่อนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ มีไพ่อัศวินถือดาบนะคะ หรือจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้ค่ะ ธาตุลมก็มีราศี เอ่อ กุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ หรือไม่นะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นดิน อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นลมก็ได้นะ คนที่เป็นลมก็จะมีความแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยมากนะคะ เออ นะ จู่โจมอยู่ตลอดเวลานะคะ อาจจะทำให้ดินเนี่ย เออ รับมือไม่ไหว เออ ตั้งตัวไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ อารมณ์รุนแรง อืม อารมณ์แบบอยากจะขึ้นก็ขึ้นเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดูจากไพ่อะค่ะ เออ กวางเห็นไพ่สองเหรียญนะคะ อืม เอ ใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินนะคะในเดือนก่อนๆนะกวางคิดว่าในเดือนนี้จะดีขึ้นนะคะอาจจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะเอ่ออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะเอ่อหรือเข้ามาช่วยเหลือเอ่อในด้านการเงินนะในด้านต่างๆให้เรามีความรู้สึกสบายขึ้นก็ได้นะคะอืมนะ หรืออาจจะไม่ได้มีคนอุปถัมภ์แต่ว่าตัวคุณเองนั้นจะหาทางออกเองได้นะคะแล้วก็ไพ่สองเหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงคนเก่าๆด้วยก็ได้นะคะมีโอกาสที่คนเก่าๆเนี่ยจะวนเวียนกลับมาเนอะอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับคนที่กำลังรอคนเก่าๆคนคุยเก่าแฟนเก่าหรือว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะอ่านะ ต่อมาค่ะสิบดาบอะค่ะ ก็จริงๆด้วยค่ะสิบดาบเนี่ยก็เป็นสัญญาณของคนเก่าเนอะนะแต่ว่าเป็นคนที่ทำให้เราอะเจ็บปวด นะเจ็บปวดใจมาก่อนนะคะดังนั้นเราก็ต้องระวังดีๆค่ะว่าการกลับมาครั้งนี้จะมาในรูปแบบไหนพยายามคุยไปก่อนเนอะอย่าเพิ่งให้ใจเขาไปทีเดียวนะคะ อ่ามาดูกันต่อนะคะ มีไพ่เจ็ดเหรียญค่ะการเงินของคุณจะดีขึ้นจริงๆนะชาวเอ่อธาตุดินค่ะอืมนะ ธาตุดินก็ห่วงในเรื่องของ stable อยู่แล้วเนอะความมั่นคงอยู่แล้วใช่ไหมคะเออในในเดือนนี้ค่ะในเรื่องเงินของคุณนะค่อนข้างเด่นมากๆเลยนะคะนะแล้วก็ไพ่เจ็ดไม้นะคะการงานทุกอย่างที่เราเคยแบบทำ เอ่อมันจะออกผลแล้วอะเออมันจะผลิดอกออกผลแล้วในช่วงระยะนี้ในช่วงเดือนนี้นะคะอืมนะหรือไม่ถ้าคุณจะลงทุนอะไรนะคะเอ่อกวางคิดว่ามันก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้นะคะในอนาคตเนาะอ่ะ มาดูกันต่อค่ะในเรื่องของความรักนะ กวางก็จะอ่านเสริมๆไปด้วยเนาะทั้งความรักการงานการเงินนะคะแล้วก็เอ่อเด็กถือไม้ค่ะอ่ะเด็กถือไม้เนี่ยเป็นชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะก็คล้ายๆกับชาวธาตุลมเนาะที่จะคิดเร็วทำเร็วนะคะเอ่อต่างจากที่เราเราอาจจะมีความช้านิดนึงนะคะเออมันก็อาจจะทำให้ เกิดการทะเลาะกันก็ได้นะคะดังนั้นก็ต้องเอ่อใจเย็นๆพูดคุยกันแล้วก็พยายามเข้าใจตัวตนของเขาเนาะเข้าใจตัวตนของกันและกันนะคะอ่านะกวางคิดว่าคนคนนี้นะคะในช่วงแรกๆเนี่ยเขาอาจจะมาในรูปแบบที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เนาะเออเข้าหาคุณแบบดูดีมีภูมิฐานมากเลยเนาะแต่ว่าพอระยะหลังๆผ่านไปเนี่ยเขาอาจจะมีความเด็กขึ้นนะคะเอออาจจะทำให้คุณคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันพึ่งพาได้หรือเปล่านะหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะมันก็ต้องดูไปยาวๆเนาะจะดูแบบช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ไม่ได้นะคะอ่า มาดูกันต่อนะคะ ถึงแม้เขาจะดูเด็กลงนะคะ อาจจะสนใจแค่รอบตัวเองนะ แต่กวางคิดว่าเขาก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบอยู่เหมือนกันเนาะนะ ก็รับผิดชอบความรู้สึกของคุณนะคะ แล้วก็รับผิดชอบอนาคตของคุณด้วยนะคะ เห็นไหมมีไพ่ King of Cup ค่ะ คนที่คุณคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ มาทุกธาตุเลยเนาะ ธาตุน้ำ ราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่ มันไม่สมมุติเนาะ ถ้าเกิดมันไม่มีธาตุ เอ่อ เอ่อ ธาตุในนี้นะคะ เอ่อ เอาแค่แบบสถานการณ์ตรงก็ได้เนอะ ธาตุที่กวางเปิดขึ้นมาเพื่อให้เป็น double check กันนะคะ อ่า นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วก็สองไม้เห็นไหมเอ่ย สองไม้เนี่ยเขามองอนาคตร่วมกับคุณไว้นะคะ เนี่ยนะ บางทีนะตอนนี้ค่ะ เขาไม่มีเวลาให้กับคุณ เขาไปทำนู่นทำนี่นะคะ อารมณ์เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะ เออ กวางคิดว่าตัวเขาเนี่ยที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอาจจะเป็นเพราะว่าทำงาน อืม ทำงานกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ไม่ได้แบบว่าอยากที่จะห่างจากคุณไปไหนนะคะ สร้างตัวแต่ว่ามันก็มีความเหนื่อยอะ เหมือนไปทำงานมันก็เหนื่อยอะ เออ นะ กลับมาจะให้จิ๊จ้าจ้าจ๋าหวานอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็คงแปลกๆเนอะ มันไม่ได้แปลกหรอก แต่ว่ามัน มันก็คง เอ่อ เหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วเนี่ย สองไม้นี่ก็หมายถึงการที่เขาอะมองอนาคตนะคะ เออ ระหว่างคุณกับเขา ส่วนใครที่รอคนเก่าๆนะคะ อืม กวางคิดว่าอาจจะมาในรูปแบบที่มาส่องก็ได้นะ เออ มาส่องให้คุณรู้สึกแบบว่าว่าวิวสะเทือนใจแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ หรือบางทีก็อาจจะ กลับมาพูดคุยกันเลย ก็เป็นไปได้ เพราะว่ามีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ของการพูดคุยกันก็ได้นะคะ อืม นะ ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ่ะ มาฟังตรงนี้เนาะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนยังคงเดินหน้าได้อยู่นะคะ เอ่อ ยังสามารถที่จะไปได้อยู่ มีความ มั่นคงได้นะในอนาคตนะคะ แต่ว่า มันจะไปแบบช้าๆนะคะ ช้าๆ ก็ตาม ตามสไตล์เราช้าๆนะคะ อ่า นะ อืม แต่บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อในการที่คุยกับเขาไม่ค่อยเข้าใจ คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ค่อยๆปรับกันไปเนอะ นะ นะ กวางขอดูหน่อยค่ะว่า เอ่อ ทิศทางจะเป็นยังไง หรือไพ่อยากเตือนอะไรนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ อืม แสดงถึงความช้าไปอีกเนาะ ช้า เอ่อ อย่างคนที่ เอ่อ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนใช่ไหมคะ มันก็อาจจะมีความแบบดีเลย์นิดนึงนะคะ นะ หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งก็ได้ที่เราทะเลาะกับเขา แล้วเขายังไม่รู้ตัวเลยอย่างเงี้ย เออ กว่าจะรู้ตัวก็รออีกหน่อยเนอะ รออีกหน่อยประมาณสักวันสองวันเดี๋ยวเขาก็รู้ตัว เดี๋ยวเขาก็กลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ นะ ต่อมาค่ะ Hermit ค่ะ อืม อย่าพยายามปลีกวิเวกมากนะคะ แล้วก็สามไม้ค่ะ ไพ่ Hermit เนี่ย เนี่ยเป็นไพ่ของฤาษีไปอยู่ในถ้ำ เออ อย่าพยายามปลีกวิเวกมากเนาะ เราอาจจะต้องคุยบ้าง บางทีอ่ะธาตุดินอ่ะเหนื่อยในการพูดคุยใช่ไหมคะ อืม กวางก็เป็นนะบางที เพราะกวางราศีมังกรก็เป็นธาตุดินเหมือนกันนะคะ เหนื่อยพูดคุยก็ปลีกวิเวกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีแฟนเนี่ยมันก็ไม่ได้เนอะ แฟนก็จะงงๆใช่ไหมคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ แล้วก็มี Chariot นะ แล้วก็ The World <laughs> The World นะคะ หาลูกลูกหาย อ่ะ แล้วก็ The World นะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไปทิศทางดีค่ะนะ จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น เพราะไพ่สุดท้ายอะค่ะ ไพ่ลงท้ายเป็นไพ่ The World The World คือความเข้าใจนะ เข้าใจ เข้าใจเขา เข้าใจเรา เข้าใจสถานการณ์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้แบบกลมกลืน สามารถที่จะอยู่ได้แบบ โอเค ราบรื่นอะไรแบบนี้นะคะ เนาะ อืม นะ นะ คุณกับเขาเนี่ยมีความต่างกันเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี ก็มีความต่างนะคะ เออ ก็เอาความต่างเหล่านั้นนะมาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ อ่า ใครที่อยากจะเดินทางมาหากัน อยากจะเจอกันเนาะ มันมีไพ่เดินทางอยู่ ก็มีโอกาสค่ะ ที่จะได้เจอกัน ก็นัดกันเลยนะคะ อยากจะมานัดด่งนัดเดทก็นัดกันเลยนะจ๊ะ อ่า มีไพ่ Queen of Wands ค่ะ อืม ดูสิ แล้วก็ Judgment ค่ะ อืม ไพ่ Judgment น่ะ มันพูดในเรื่องของกรรมลิขิตน่ะนะคะ ดังนั้น อืม ณ วันนี้ค่ะ เราทำอะไรไว้เนอะ เราดีกับเขา คุยกันดีๆ เอ่อ พยายามรดน้ำ อะไรอย่างเงี้ย พยายามรดน้ำต้นไม้ รดน้ำแห่งความรัก อะไรอย่างเงี้ย ในอนาคตข้างหน้า มันก็ยังคงดีเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าณวันนี้เราแบบ โอ้โห ไฟท์กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดช งัดข้อกันไป งัดข้อกันมา มันก็น่าปวดหัวเหมือนกันเนอะ ในอนาคต มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมองอนาคตไม่เห็นก็ได้นะ เออ จากเมื่อกี้ที่เขาอะมองอนาคตร่วมกันกับเราใช่ไหม มันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ คุณขา ดังนั้นนะคะ ณ ตอนนี้เราต้องสร้างสิ่งดีๆเอาไว้เนอะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ ไพ่ Judgment น่ะ มันก็พูดถึงว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีกรรมร่วมกันอยู่ ยังไม่ขาดกันง่ายๆหรอกนะคะ อืม เขามองคุณเป็นคนยังไงนะ อ่า Tower นะคะ คาดเดาไม่ได้ค่ะ เออ จริงหรือเปล่าเนาะ อ่า มันก็เป็นดวงโดยรวมอะนะคะ ใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็สามารถมาดูกับกวางได้นะ จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ อ่ะ เขาก็บอกว่าตัวคุณเนี่ยคาดเดาไม่ได้นะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ อืม ตามด้วย The Star ค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ เอ่อ เหมือนแบบเวลาอยู่ด้วยแล้วอะ คุณไม่ได้พูดเยอะเนาะ เออ คุณมีความเข้าอกเข้าใจเขาเป็นอย่างดีนะคะ อืม คุณฮีลใจเขาเอาว่าง่ายๆคุณฮีล ฮีลใจเขา เออ ประมาณนี้นะคะ อืม แล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมือนเป็น inspiration ให้เขาอะ เออ ในเรื่องของการเงินก็ได้ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ ถือว่าเป็น good sign นะ เออ เป็น เป็น เออ เป็นสัญลักษณ์ที่ดีเนาะ สำหรับคนที่เป็นคู่กันเนาะ จะต้องส่งเสริมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ไพ่สองดาบค่ะ เออ คาดเดาไม่ได้จริงๆ บางทีคุณคาดเดาไม่ได้จนเกินไป คาดเดาไม่ได้อะมันก็ดีนะ มันก็ดูลุ้นๆดีนะ เออ ก็ดูน่าตื่นเต้นดี แต่ถ้าเกิดไม่ได้เลย <laughs> คือเราปกปิดอารมณ์ ปกปิดความรู้สึกมากๆนะคะ เอ่อ ไม่เคยแสดงออกอะไรเลยอย่างเงี้ย อันนี้น่าเป็นห่วงนะคะคุณขา นะ เออ เนาะ แอบต่อมาค่ะ ขอดูความรู้สึกหน่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Kwang ด้วยนะ อ่า มีไพ่ King of Pentacles นะคะ Magician ตามด้วย Temperance ค่ะ อืม สามเหรียญค่ะ เป็นไพ่ของความรู้สึกดีของความรักเลยแหละนะคะ อยาก เอ่อ อยากดูแล อยาก take care นะคะ อยากกลับมาพูดคุย อยากเจรจาพาที โอ้ นะ อยากมาทำความเข้าใจกัน แล้วก็อยากที่จะปรับตัวด้วยนะ เอ่อ ถึงแม้เราอาจจะเป็นธาตุดินที่ปรับตัวช้ามากๆ เปลี่ยนแปลงช้ามากๆ หรืออาจจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะ แต่ว่าตัวเขาอยากที่จะปรับตัวเข้าหาเรา ซึ่งเป็นแบบ เออ สัญญาณที่ดีเหมือนกันเนาะ เออ นะคะ ว่าเขาก็ทุ่มเทให้กับเราอยู่เหมือนกันค่ะ อ่ะ นี่ก็คือ อ่ะ ของชาวธาตุดิน อ่ะ Kwang ขอดูไพ่นี่ก่อนนะ นางฟ้า อืม นางฟ้าจะบอกว่าอะไร นางฟ้าบอกว่าถ้าให้อภัยได้อะก็ควรให้อภัยนะคะ อืม นะ ความสัมพันธ์ไม่จำเป็นจะต้องตึงกันมากนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูคำแนะนำของ Love Oracle กันค่ะ อืม นะ ไพ่มันคือคำว่า healing ค่ะ เอ่อ healing คือการเยียวยาใช่ไหมเอ่ย นะ การเยียวยาเนี่ย เราก็ต้องเยียวยากันและกันเนาะ เออ เยียวยาตัวเองด้วย แล้วก็เยียวยากันและกันด้วย เออ เราเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ คาดเดาไม่ได้อย่างที่เขาคิดใช่ไหม แต่วันใดวันหนึ่งที่เขามีปัญหา เราก็ควรที่จะเยียวยาเขา พูดไม่ได้ก็จับมือก็ได้เนาะ พูดไม่ได้ก็กอดก็ได้นะ เออ ให้ ให้ ให้สัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราสามารถ เอ่อ บอกเขาว่าเราก็พร้อมเผชิญหน้า เผชิญปัญหาไปด้วยกับ กับคุณอะไรแบบนี้นะคะ อ่า อีกอันนึงนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไป อ่า เขาเลือกคุณนะคะ แล้วเขาก็ต้องการคุณมากๆเลยนะคะ เขาอยากอยู่กับคุณนะ ถือว่ามันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ไพ่ทาโร่ ไพ่ เอ่อ เอ่อ ไพ่ เอ่อ ไพ่ข้อความ โอ้ นึกไม่ออก นะคะ ไพ่ข้อความไปในทิศทางเดียวกันนะคะ นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ อ่ะ ก็จบแล้วนะคะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ กวางพยายามให้ไม่เกิน สิบห้า นาที จะได้ดูกันแล้วแบบ เออ ไม่เบื่อมากเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันยาวไป อ่ะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาดูตรงก็ได้ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย